คุณครับ
แป๊บนะคะ
รู้ยัง UCHOOSE มีฟีเจอร์น้องใหม่ U CARD ที่จะทำให้คุณไม่ยุ่งยากอีกต่อไป
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ สบายไม่ต้องไปที่สาขา ง่ายไม่ต้องเซ็นเอกสารเยอะ ชัดเจน เพราะหลังสมัคร แอปจะอัปเดตสถานะทุกขั้นตอน
อืม
สมัครบัตรเครดิตง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว เพียงแค่เข้าแอป UCHOOSE สไลด์ไปที่ U CARD เลือกบัตรเครดิตในเครือกรุงศรีคอน sumer ที่ต้องการสมัคร
เสร็จแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไป สแกนบัตรประชาชน และกรอกข้อมูล ง่าย ไม่ซับซ้อน
เสร็จแล้ว
จากนั้นอัปโหลดหลักฐานแสดงรายได้ และยืนยันตัวตน เอ่อ ขอไม่ mini heart นะครับ หน้าตรงไม่แฟชั่น
อ๋อค่ะ
แค่นี้ก็สมัครบัตรเครดิตเรียบร้อย ง่ายๆ
ง่ายจริงด้วยค่ะ
สมัครบัตรเครดิตในเครือกรุงศรีคอน sumer ผ่านแอป UCHOOSE เมนู U CARD ง่าย ครบ จบ ไม่ต้องไปสาขา